ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับรายการที่เราต้องการให้คุณผู้ชมที่ดูเรานั้นเนี่ยมีความสุขตลอดไปและสวยได้นาน
นั่นสิครับ แฟนรายการเราถามมาครับอาจารย์ ทำไมตั้งชื่อว่าสุขและสวย
ก็คือความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ใครๆก็ต้องการ
อยากได้อยากมีอือฮึ
ใช่เขาอยากสุขแน่นอน
ครับ
แต่นี้บางคนเนี่ยนะคะเขาชอบปล่อยเนื้อปล่อยตัวเมื่ออายุมากพี่ก็เลยต้องเตือนใจว่าอย่าปล่อยตัวนะ
อ๋ออ่าฮะ อือฮึ เรื่องบุคลิกภาพอ่าฮะ
ดูแลตัวเองกันสักหน่อยหนึ่ง นะ ต้องลองคิดดูนะผู้ชายบางคนเนี่ย
ครับ
ที่เขาชอบมีอีหนูตอนแก่เนี่ย นะคะ
<laughs> ไม่ต้องตอนแก่อาจารย์ มีทุกวัยอะฮะ
ไม่นี่พูดถึงบางคนเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
คือหลายคนเวลาเขาเลือกคู่เนี่ย
ครับ
ผู้หญิงอาจจะเลือกที่ความมั่นคง
ความรัก ความมั่นคงอืม
อ่าแต่ผู้ชายเนี่ยไม่ว่าจะเลือกอย่างอื่นยังไงก็ตามความสวยเป็นองค์ประกอบ
อ๋อ คือผู้ชายเนี่ยดูแต่ภายนอก
ก็จะดูภายในด้วยแต่ความสวยเนี่ยหนีไม่พ้น
อืม
คือผู้หญิงเนี่ยทนได้กับผู้ชายหน้าตาไม่ดีถ้ามีปัจจัยอื่น
อ่าฮะ เช่น
เช่นนิสัยดีไม่สูบบุหรี่เอาใจเก่งดูแลดีมีความมั่นคง
เออ เงินหนา
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะก็ทนได้
<laughs> อ่าฮะ
แต่ผู้ชายเนี่ยบางทีดูความดีแล้วดูอะไรแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ชายอดไม่ได้ที่จะให้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
อืม ครับ
ก็คือสวยไหม
แล้วชอบอ้างนะอาจารย์ ก็แม่ของลูกไม่ต้องสวย <laughs> ก็เลยไปหาสิ่งสวยๆงามๆข้างนอกซึ่งมันไม่ถูกต้องนะ
อ่าเพราะฉะนั้น เมื่อเขาเอาความสวยเป็นปัจจัยตั้งแต่แรกที่เขาเลือกเรา
อืมอืม
ดังนั้นเราดูแลตัวเราให้สวยตลอดไปจะไม่ดีหรือ
เออ ใช่มีทั้งความสุข
ใช่ไหม
แล้วก็มีทั้งความสวยที่หลายๆคนปรารถนาอยากจะมี
คือมันจะดีสักแค่ไหนกับการที่ผู้ชาย เอาเมียออกไปนอกบ้านไปงานนู่นงานนี่แล้วก็มีคนชมว่าเฮ้ยเมียสวยว่ะ
ครับ เออ นะ ก็ยิ่งภูมิใจขึ้นไปอีกนะฮะ
อ่า หรือแม้ไม่มีคนมาชม
อืม
ก็เดินควงด้วยความมั่นใจใช่ไหม
ครับอืม
อ่า
เพราะว่า เพราะฉะนั้นรายการของเราก็เลยอยากจะให้ทั้งมีความสุขด้วย แล้วก็มีความสวยด้วย
อ่า
มีความดีด้วย ก็สวยด้วยได้
คือพี่อยากจะเตือนคนบางกลุ่มไม่ถึงขนาดต่อว่าต่อขานแต่อยากเตือนนะครับ
ครับ
คนที่ใช้คำว่ารูปธรรมนามธรรมเรื่องภายนอกปลงมันซะเถอะเนี่ย
เออ
อย่าไปคิดอย่างนั้น
<laughs>
เราปรงนะแต่คู่สมรสเราเขาไม่ปรงนะ
ครับ คนรอบข้างไม่ปลงนะ
เออ
คนที่เห็นเราเขาไม่ปลงนะ
อ่า
อ่า
เราปรงแต่คนเห็นเราไม่ปรงโดยเฉพาะยิ่งเอาพูดง่ายๆเมียที่ปรงแล้วผัวไม่ปรงเนี่ยอันตราย
<laughs> เตียงหัก
เอออันตราย
อืม
ในเมื่อผัวเขายังไม่ปรงเขายังอยากจะเดินกับคนสวยอยู่
ครับ อ่า
แล้วเราไปปรงว่ากับผัวก็มีแล้วลูกก็มีแล้วอายุก็มากแล้วกูปรงแล้วโว้ย
โอ้โห กับผู้ชายนี่วัยไม่เกี่ยวเลยนะอาจารย์
นั่นไงเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าดูแลตัวเอง
ไม่เกี่ยงเลยนะ อืม ครับ
นะคะให้สวยตลอดไปอย่างน้อยที่สุดดูกระจกก็สบายใจอ่ะต้น
เออเออเออใช่ไม่ตกใจใช่ไหม
ใช่ไหม อ่า
เห็นหน้าตัวเองไม่ตกใจ
เดี๋ยวยังมีคนเขาบอกหนังผีมึงไม่ต้องไปดูส่องกระจกดูเองก็แล้วกัน
<laughs> อ่ะแต่บางคนเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำให้มันดูดีไปทำไม เพราะว่าร่างกายยังไม่แข็งแรงเลย แต่วันนี้พวกเขาเหล่านั้นเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดและเพราะอะไรไปฟังกันดูครับ อ๋อมีมีมีข้อมูลมาบอกว่าเมื่อปีห้าเจ็ดลื่นหกล้ม
เอ่อลื่นหกล้มแล้วตูดนี่ไปเอ่อกระแทกกับพื้น
กระแทกกับพื้น
ครับผม
แล้วได้ไปหาหมอไหมฮะ
หาหมอมาแล้วก็หมอก็บอกว่าเออ ไม่เป็นไรแล้วหายดีแล้วเอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไร
เอ็กซเรย์ไม่มีอะไรผิดปกติ
ผิดฮะครับผม
แต่ยังเจ็บ
ยังเจ็บอยู่ครับผม
เจ็บตรงไหนยังไงฮะ
ช่วงช่วงหลังเนี่ยนะครับผม
เป็นกล้ามเนื้อหลัง
กล้ามเนื้อหลังครับผม
ไปจนถึงตรงไหนฮะ
ตรงลงมาที่หัวเข่าสองข้าง หัวเข่าด้วย
โอ้ลงมาถึงหัวเข่าด้วย
ครับผมมันมันตึงไปหมดเลยครับผม
แต่เอ็กซเรย์แล้วไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรครับผม
ตรวจอย่างละเอียดแล้วไม่มีอะไรเลย
ครับผมลูกสาวพาไปหาหมอมาอะไรมาเรียบร้อยก็ไม่มีอะไร
ไม่แตกไม่ร้าว
ไม่แตกไม่ร้าวครับผม
แล้วยังไงฮะ
เอ่อหลังจากนั้นแล้วก็เอ่อพอดีเอ่อแฟนของลูกชายเนี่ยเขาแนะนำมาให้ทาน ไอ้ทานอาหารเสริมเนี่ยครับผม
ผมผมถามนิดนึงนั่นคือเมื่อปีห้าเจ็ดที่ล้ม
ครับผมครับผม
แต่ก็ยังเจ็บมาตลอดเหรอฮะ
เจ็บมาตลอด
เอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไรเลย
ครับไม่มีอะไรเลยครับผม
กินยา
กินยา
คุณหมอให้ยามากิน
ครับผม
ทานอยู่นานไหมครับ
ทานอยู่ก็ไปหาหมอที่อยู่สองรอบก็ประมาณร่วมๆเดือนหนึ่งครับผม
เดือนกว่าไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นครับผม
แต่หมอวินิจฉัยไม่เจอเหรอตรวจไม่เจอเหรอฮะ
ไม่เจอครับไม่เจอไม่เจอครับผม
ปวดปวดเอว
ปวดเอวมากเวลาลุกขึ้นยืนเนี่ยเหมือนกับว่าจะนอนอยู่เนี่ยเวลาลุกขึ้นยืนเนี่ยต้องต้องหาอะไรเกาะแล้ว
ต้องดึงต้องล้างเออ
เกาะแล้วดึงครับ ลงบันไดบ้านก็เหมือนกันครับเวลานั่นเสร็จลงบันไดบ้านเนี่ยต้องเอามือทะเกาะเราแล้วค่อยเดี่ยวลง
เอาวะลองดู
นะครับ
สูตรสีชมพู
ใช่ครับผม
อ่าสองเม็ดเช้า
ก็ลองทานดูอยู่สองเช้าเย็น
เช้าเย็น
ครับสองเม็ดเช้าสองเย็นสอง
แล้วทานอยู่กี่ครั้งกี่วัน
เอ่อทานอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะจะรู้ว่าหลังนี้เริ่มดีขึ้นแล้วก็เลยทุกวันนี้ก็ทานมาตลอดระยะเวลาสองเดือนแล้วครับผมทานมาตลอดเลย
เดินไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับตอนนี้เดินในโรงงานนี่หัวโรงงานท้ายโรงงานนี่สบายเลยครับ
หลับสนิท
หลับสบายครับ
ไม่ลุกขึ้นมาเจ็บ
โอ้เมื่อก่อนนี้โทษทีนะฮะเวลานอนทีเนี่ยต้องบิดขากระแทกเพื่อสลัดขา
อืม
เวลาปวดต้องขึ้นมานั่งทุบ
ทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมฮะ
ทานอยู่ครับผมทานอยู่
แสดงว่ายังมีอาการเจ็บอยู่
ครับผม เออไม่ไม่มีฮะแต่ว่าก็ทานอยู่ต่อเนื่อง
ตอน ตอนนี้เปลี่ยน
สีชมพูเหรอฮะ
ครับผม
เปลี่ยน
อ่าทางงานอาจารย์พิเชษต้องเอก
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้แล้วครับถ้าไม่ถ้าไม่เจ็บนะฮะ
อ๋อ
<laughs> อ่า
เปลี่ยนเป็นสีเขียวแค่วันละสองเม็ดพอละ ครับ
อ๋อครับผม
จะได้หนุ่มร้อยปีนะฮะ
อ๋อ
น่า <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ชาลีครับ
<laughs> ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร สาม ตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคิน หก และ อินเทอร์ลูคิน สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช ห้า ชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
เรื่องของภูมิ